สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้ไว้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหาอินเวอร์เตอร์สักตัวหรือกำลังจะเลือกซื้อเนี่ยนะโดยปกติผมก็จะแนะนำของ Suer นี่แหละ แล้วก็ของ ที บี อี สองค่ายนี้ที่ผมแนะนำให้ใช้เพราะว่าไส้ในค่อนข้างดีเสียมาก็ซ่อมง่าย แต่ Suer รุ่นใหม่ๆ รุ่นที่เป็นหน้าจอนะครับ ผมเคยอธิบายในคลิปไปแล้วว่ามันค่อนข้างเสี่ยงที่จะเสียถึง เอ็ม ซี ยู แต่ว่ารุ่นที่มีหน้าจอมันมี สอง เวอร์ชั่นดูดีๆนะครับ มีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน รหัสลงท้ายสีน้ำเงินจะเป็นตัว P รหัสลงท้ายตัวสีแดงจะเป็นรหัสตัว L นะครับ ดูดีๆว่าบอร์ดมันคนละเวอร์ชันกัน เวอร์ชันสีแดงหรือเวอร์ชันที่ลงท้ายด้วยตัว L นี่เห็นไหม เอ็ม ซี ยู ตัวเนี้ยมันจะควบคุมทั้งหมดเลยทั้งบอร์ดเลย ถ้าเสียหนักจริงๆลามถึง เอ็ม ซี ยู เอ็ม ซี ยู เสียมันจะซ่อมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย แต่เวอร์ชันปรับปรุงไม่รู้ว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลัง เวอร์ชันที่ลงท้ายด้วยตัว P บอร์ดเขาจะเป็นแบบนี้ เอ็ม ซี ยู จะไม่ได้ขับ ไอ จี บี ที โดยตรงมันจะมี Opto Drive นี่เห็นไหมวงจรมันคนละแบบกันออกแบบมาค่อนข้างดีสำหรับตัวลงท้ายด้วยรหัสตัว P นะครับ เป็นเวอร์ชันปรับปรุง converter ก็มี ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ขับแยกเหมือน แต่ตัวเนี้ย เอ็ม ซี ยู ตัวเดียวคุมทั้ง converter แล้วก็ inverter แต่อันเนี้ยวงจรทำแยกมาดูรายละเอียดวงจรคนละอย่างกันเลยนะ ใครอยากชมคลิปเต็มๆ ก็ติดตามรับชมได้เดี๋ยวผมลงคลิปเต็มการวิเคราะห์วงจรให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ